เราจะลงพื้นที่ไปที่กลุ่มสตรีปาตูปูเตะป้าย
ตามมาเลยครับ
สวัสดีครับ ผมกำแหงศรีปล้องนะครับ พัฒนาการอำเภอกันตังนะครับ พร้อมด้วยทีมงานวันนี้ลงมาพื้นที่ เกาะลิบงนะครับ บ้านปาตูปูเตะ จะมาดู กิจกรรมของกลุ่มจักสานเส้นใยพลาสติกนะครับ
นางกนิกากลมจิต เจ้าหน้าที่รับผิดชอบงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
สวัสดีครับผมเจยุทธมาเขียนครับพัฒนากรประสานงานตำบลเกาะลิบงครับ
สวัสดีครับ ผมนายประชุมเจริญนิตครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่บ้านบาตูบูเตะครับ
สวัสดีครับผมนายมิตรเจตมุครับเป็นอจ ตำบลเกาะลิบง
สวัสดีค่ะดิฉันนางปิยรัตน์คือตวนเป็นหัวหน้าคณะขับเคลื่อนสตรีตำบลเกาะลิบงค่ะ
ครับวันนี้เราก็ ลงมาเยี่ยมกลุ่มแล้วก็มาเพื่อที่จะดูกิจกรรมของกลุ่มจักสานนะครับ ซึ่งคุณชลดาสายวารีนะครับได้ประสงค์ที่จะ ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาเป็นทุนหมุนเวียนในการ จัดทำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะครับ วันนี้ก็เลยลงพื้นที่มายังเกาะลิบงนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลดาสายวารี เป็นผู้เสนอ อขอกู้เงินทุนหมุนเวียน บทบาทสตรีของกลุ่มเส้นใยจักสานพลาสติกบ้านเกาะลิบงนะคะ พร้อมด้วยสมาชิกนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุไบตนหมาหลีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิภาลามัดสมาธิคมค่ะ
ครับวันนี้ก็ถือว่าทางปชจังหวัดตรังนะครับของอำเภอกันตังของเรานะครับก็ได้ลงมานะครับว่าวันนี้ของเกาะลิบงของเราก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เราก็มีจากกลุ่มจักสานเส้นใยพลาสติกนะครับที่ทำโดยจาเดียนะครับก็ถือว่านี่เป็นกลุ่มหนึ่งที่มันโปรโมทเกาะลิบงของเราได้ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเวลานักท่องเที่ยวมาเรือฝรั่งมาคนไทยมาเนี่ยเขาจะมาเล่มาเล่นะครับกลุ่มแม่บ้านของเราที่ทำอยู่แล้วก็มันเป็นสินค้าหนึ่งนะครับเป็นโอท็อปชิ้นหนึ่งนะครับที่สามารถขายนักท่องเที่ยวได้ถือว่านี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูความเป็นมาของกลุ่มนะครับ สักนิดหนึ่งให้จ่าเดียได้ เล่าให้ฟังว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ในเรื่องของ กลุ่มแล้วก็ที่ได้มายื่นขอกู้เงินในครั้งนี้นะ
ค่ะก็คือในในส่วนของกลุ่ม จักสานนะคะเรา เริ่มทำกันอยู่แล้วนะคะในส่วนของการที่ว่าเรา จักสานผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะขายให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะคืองานจักสานเนี่ยดิฉันก็เป็นในส่วนของ เป็นอยู่แล้วนะคะหลังจากที่เราเวลาว่างเราก็เลย มามาลองทำกันดู แล้วทีนี้มันก็เกิดการขยายกิจการนะคะเราก็ทำเป็นกลุ่มกันขึ้นมาเพื่อที่จะมีสมาชิกเข้ามานะคะและการทำนะคะอย่างที่เห็นในภาพก็คือว่ามีหลากหลายรูปแบบนะคะในส่วนของตลาดที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือก็จะนำไปขายที่สิริบันนะคะก็มีนะคะอันเฉลิมของงานประเพณีของบ้านเรานะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะล่าสุดก็คือจะมีไป ขายอยู่ที่สวนไผ่นะคะด้วยนะคะที่นี่นักท่องเที่ยวเยอะนะคะก็จะฝรั่งก็จะก็จะชอบประมาณนี้นะคะอ่าเนี่ยค่ะมีหลากหลายแบบนะคะ ตะกร้าอะไรต่างๆนะคะ คือสินค้าของเราเนี่ยมีหลากหลายแบบทำให้อ่าตลาดของเราเนี่ยเติบโตขึ้นนะคะเพราะว่าแต่ละแต่ละแบบนะคะก็คือว่าตอบโจทย์ของแต่ละคนนะคะเขาก็เลยอ่านิยมในส่วนของการที่ว่าอ่ามามาซื้อนะคะเห็นนะคะรายได้ของกลุ่มตอนนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณอ่า หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นบาทนะคะแต่ละเดือนนะคะอันนี้คือยังยังไม่หักค่าใช้จ่าย ในส่วนนี้นะคะในการทำงานอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังนะคะดิฉันมั่นใจค่ะว่าในส่วนที่ว่ายื่นก่อกู้ไปเนี่ยดิฉันมีความสามารถที่จะ ชำระเงินคืน ท่านสมาชิกพวกเรามั่นใจใช่ไหมคะ
พวกเรามั่นใจค่ะว่าสามารถคืนได้
ค่ะมั่นใจ
ค่ะมั่นใจค่ะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างรายได้